สวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับช่องของเล่นวัยรุ่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำท่อและก็ฟังเสียงท่อของรถไถเดินตามของเจ้าของช่องเองนะครับ ตอนนี้เราก็ให้ช่างเชื่อมท่อให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งผมเชื่อมไม่เป็นนะครับ นี่ก็เลยฝากให้ช่างเชื่อมให้นะครับ ก็เรียกว่าเชื่อมอะไรครับ เชื่อมอาร์กอนนะครับ หรือว่าเชื่อมติ๊กครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ ดูช่างเชื่อมกันต่อไปครับ เชื่อมด้วยๆ เลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เชื่อมเกได้แล้วนะครับ ท่อหม้อน้ำซุปนะครับ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่กว่านี้ พอจะได้ไหมครับ เราเชื่อม อันนี้ผมเชื่อมกับตู้เชื่อมเหล็กธรรมดานะครับ ใช้การรีด เชื่อมเองหมดเหล็กนะครับ พอเลยได้นะ เชื่อมเรือกว่านะครับ เชื่อมเรือก็ได้อายุเลยก็ย้ายรั้วนี่ นี่นะครับ พอร่วมมาอยู่วันนี้ครับ รอยเชื่อมก็พอเลยได้นะครับนะ บางทีก็เชื่อมโป้เข้าไปนะครับ เพราะรูมันห่างมากนะครับ นี่เราก็ไปเชื่อมต่อมาได้เลยนะครับ ต่อเรียบต่อเรียบครับผมทำ เดี๋ยวเราไปใช้กันเลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็ประกอบท่อไอดีครับ ท่อไอเสียได้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเลยท่อไอเสียครับ นี่ครับ ท่อไอเสีย หม้อน้ำซุปเลยนะ ไม่ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยว มันเล็ก ก็พอเลยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ไม่ดับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามและก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยครับ สวัสดีครับ